สบายดีพี่น้องสบายดีเรื่อสุขุมุกคนพี่น้องสบายดียามแดงพี่น้องมื่อนี้กษสรเข้าไปสวนขึ้เก้าพี่น้องเลยเข้าไปหาเพื่อนที่นี่แล้วพี่น้องงานทำยำแรงแต่งง้อไวยก็ห้องเสียเซลอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าหาเสียเนี่ยเสียตองปลูกพางพเพราะได้เงินซื้อขนม,มกินชิดห <Hey. S 1> นัวพี่น้อง ปลูกขาดปลูกคายพี่น้องเนาะ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าลำพันุ้์หน้าจเลยจังหน่อยกะทอดล,ลูกเกี่ยวข้าอีกพี่น้องจังหน่อยกะสิได้เกี่ยวข้าเกี่ยวน้ำ <c oughs> ส่วนนี้กับบริเวณที่ชิพพี่น้องเอ้ยส่วนนี้เนะาะอย่าว่าอย่าว่าอ่าไข่เริมกันพี่น้องเอ้ยส่วนนี้เดี <c oughs> ๋ยวโอเคพี่น้องติดตามส้มเบิรงว่าว่าสีสีเห็ดขุดจักนานจักนานพี่น้องเนาะ คุณแม่ก็ต้องสิลงมือคุดพี่น้องทำนานผักพอได้ปลูกพี่น้องเอ้ยได้ปลูกก็แต่กี่ผู้พี่น้องวันนี้สิเป็นปลูกเถืองเตงตะกี้วันนี้นายสิได้ปลูกผักอะไับนี้ใหญ่ไมีได้ยังบ่มาแต่เท่าักมือว่าหายแล้วเท่ามาสุปกิน กินแดงกี่คนเแซ่บแล้วเนาะซุปซีก้หน่อยวะเห็น่ะได้ก้มหรอโกบหน่อยใช่ได้แล้วพี่ใช่ใช่ไหมพี่น้องใส่เก่อนมื่นมือก่อนมันตัวใหญ่เด้อบ้าแม่ ถ่า,ายเงาถ่ายเงาออกพี่น้องในกาลงมือปลูกจ้าพี่น้องโดยเฉพาะคุณแม่จับกล้อง,องพี่น้องเงินบ่อสีสีถา่างไหมเนาะสบายดีพี่น้องไม่นด้ห้ยบ่อสีพันถางเปลี่ยนพี่น้องสบายดีใช่หนึ่งพี่นอ้นนองเอ้ยมาในีแต่สิมาถ่ายเงาถ่ายจองพี่น้องพอ้ปลูกแล้วฟังช่วยแม่ มันนี่ปลูกมะแซงมันพี่นะอืมันนี่งานเสีปลูกพักมันปลูกพักทั่วไปพี่น้องพักบงพักยังแน่พักกาดพักหอมต้นหอมปลูกหลายอย่างปลูกไปเรื่อยๆมันนี่เที่ย้นไปนี้วะอือขึ้นไปหิมหัวนานนี่คุณแม่ว่าชีบบงพักกาดชอมพี่น้องนานนี่คุณแม่เสียได้นานหนึ่งแล้ว ผัดซองแล้วก็อันนี้ไฮบอลสีถรัวเงาะกังกก๊อกสีแซ่พี่น้องเลยเดี๋ยวมึงจะปลูกถรัวเงาะให้เบิ่งพี่น้องไปส่งโกกส่งไก่พี่น้องเอ้ยด่าย่างนี่ก็ยังบ่อยากมีกินเฉียวเฉียวไปหั่นกคนก็ได้ได้ไม่ชีช้างขึ้นดกเออเออเออถางไว้เพื่นแค่นี้ได้ไม่จะเอาข้านมาหยางเห็นอืม พี่น้องนี่ยังบ่อยากมีกินพี่น้องยังบ่อยากกุ้มอยู่กุ้มกินสามเมนุนี่ก็ได้หลาเชิญสิได้คนสามคนนี่กาผู้นึงหาได้นึงผู้นึงหาได้นึงยังบ่อยากมีกินมึอมืงออกไปช่วงใกล้พี่น้องกาได้พี่น้องเลยลำลอยเพื่อเื้อนะแต่ก็ะโบ่บเล็บเก็บหนุกพี่น้องเพื่อซื้อกินเพื่อซื้อกินพี่น้องเลยเพื่อซื้อละลอยสจะอะไร เออฮ่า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 ใช่ไห่กันไท่ใช่กันเพชรอ๋อเพื่องของชงไท่กัเพอาะไรอยู่พี่น้องเสือร่อยเสือะไรเสือร้อยสองรอยป่อือเพราะได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง ก็ได้กินไปวันๆบ่ได้อยู่ไปวันๆพี่น้องเลยบ่พอเก็บก็เลยบุพอพ็จได้เก็บได้โฮมแต่ยังใครก็ยุ่งซื่อพี่น้องนี่กับเขได้เธอชิบเธอเศร้าขายพักไหนกะ อาจจะน่าจะพักกับโบแพงเนาะมองง่ายพี่น้องมันหมดลายดูชิมผู้อันผู้ผู้ผู้อย่างนี้หได้เงินพี่น้องเลยผู้ไม่ค่าข้าเจ้าเป็นมาซื้อสูุดในเงินกำไรนะเอ้าคุณไปขายทุบเครื่องทุบเครื่องจะปลูกเมย์ที่แรกไหนกำไรหมดลายของข้าเจ้าเป็นหาซืออืมเอ้าตู้ขับรถบุฟินเนาะค่ะ เป็นมงครับรถโเปินพี่เลอเป็นแต่ขี่โมขับขับไปเองบุเปิในะกะขายให้ไหมค่ะพ่นถึกถึกถน้ำบ้านในกะขายพอเต็ดนเนไม่มีขายเห็นกันไะจำนั้นกันนะผักกาเห้เขาผักหอมนะ 40, ไไเนาะโล 60, ะสี่สิบพันตละไป่เฟรนโลหกสิบืูเอ้าเขาขายนี่ยชีชิบนกับไปขายหกชิบอ้าตัว แพงแท้ว่ะโคตรโกวาพักเนาะโลหกคิถ้าหอมมันแพงแต่มาหอมแก้มมาสีแพนก็ได้ด้วยโม่ห้จ้างบั้ฮะหม่หายจางโม่เนะ้ยงี้ม่อานน้ำแล้วก็จะให้หอมพีบอเกินเน่นอ กินยูเนาะตูเห็ดหัวไว้มันจะกินเอามันบัวป่นในก็กินบัวเปล่ามะผูกใช่เพราะมันเป็นหญ้าอันเดียหญ้าขี้พุ่นหญ้าขี้พุ่นบ่เอิ้นสีามะผูกใช่กินคักอยุ่โมเม่าสิบบงน้านถันบ่มี่ผูยพี่น้องรอผูยีลงพื้นมันบ่เอิ้นมื้อนี้วันอาทิตย์บ่ไหมมันเช้ามันเช้าเนาะบ่เอิ้นวันอาทิตย์พอดีบุงพักเหนไหมเนาะแฮมบอกไม้8คำอือ มันเป็นออกไม่เปรตคำเดือนซิฟมาเล้วพี่น้องเนื้อมาเห็ดสวนพักสวนหยาน้ำกันพี่น้องไปยักษ์สร้อยบาซีบ่เงินเมนูพุทธภาพม่ให้กาเบิดมื่อเดียวพี่น้องเลยขอบใจเพ,พิ่นอีกทีหนึ่งเนื้อขอบใจเพิ่อน,นรายขอบใจเมนูเพินพ่นพระเมรุชื่อวะ มือเดียวเบสพี่ต้องเงินพันหนึ่งแตกได้สี่แสนปลายแสนปลายหาแสนพี่ต้องเลยสี่แสนปลายสี่แสนเก้าสิบสามพันกิบชื่อคื่อไปตีพวกเตาพี่ต้องไหมน่าจะ่างวะได้ถ้สิ้นแห่งเจาะเจมันไหมสิ้นเจ็ดมัดหาสิบชื่อหกสิบชื่อหกสิบประมาณได้แปดมัดเนาะแล้วสิ้นแห่งแปดมัดได้กะ เป็นขีชบสองอันเป็นกีชบสองอันก็รปานินยสองตพี่น้องกับขนมยังต้นคุณพ่อเท่านั้นนะขนมราคาเซื้อราบรับสิ้นสามสิบห้าพันห้าพันพี่น้องรถแต่แกได้อันคันหนึ่งอันพี่น้องเลยคันไว้ถือทำบุญหนึ่งอันเงินเมนต์เพื่าให้ลุงไ่บาสยางกาว่าเอออันนี้บาทของเมนด์เงินเพื่อนผาเงินมาพี่น้องเพราะได้ ถือท่าบุญ <พอ S 2> บ<อ>่ลงไปเลยคิดเห็นเพิ่นน้ำได้เพราะเงินเพิ่นซื้อสมบัตบิต <พา S 1> ให้ม่ให้พี่น้องมาเป็นสมบัติเนาะเป็นคันถือลงวัดเงินเมนนด์เพิ่นฝากมาให้ซื้อให้บาซี<ม>โขขบุญขอบุณได้ายเด้อเมนนด์บาซีเพิ่นอยู่พังไทยบ่ฮำเพิ่นอยู่ไม่ใช่ต่างประเทศเมนนด์อยู่ต่างประเทศฝากมาให้บาซีโขขบุญขอบุณได้ลายเพิ่นฝากมาให้พัดหนึ่งกะขคให้กับคืนเมนนด์บาซีเนาะ เป็นแซนเป็นด้านพน่ะรวยถ้าพันเท่าพนน่นเออให้พนดำรวยกว่าเก่าพนฝากให้บาสี่พันหนึ่งพนากมาให้สองสามเท่อไ้เอาบ่อพื้นบ้านนี่แล้วกับพันหนึ่งกระไดพันไดเนาะโฮมกันายเท่ไเมือนกับฝากมซื้อซิ้นในเมื่อซื้อซินกก็เมนพนผากให้เพาะได้ซื้อเนาะเห็นแบบนั้นเดินระบุงขอบุนพนไดไดฝากไม่เป็นสี่หาพันได้กับ คือลอยเท่าพันเท่าคนเนี่ยดำ<ม>ให้ด้วยกว่าเกาให้บุญค้ำบุญชู้ให้อยู่ดีไม่แหง้งเนาะให้สุขภาพเข้มแข็งให้หาเงินหาค้ำเอ้ยปุกถักไปเรื่อยแถวนีนกันปูนกจนหอดต้นมะพร้าวพี่น้องมะฮงกับป้าพี่น้องไอ้สับปะรดมะฮงกับกินไล่แต่ชุกพี่น้องแมวาซีซ้ำซุกก็กินได้ดำงิม้มพี่น้องเอ้ยมันหวานบัด คุณพ่อบาสีเพิ่นบ่ให้กินว่ายันพิษบวหวานอ้าวเนาะกินได้แต่ดำงิ้มเนี่ยกินแต่พอเป็นเสื้อนกินกันกินหมดลายบอสีนะให้พี่น้องเลยให้แม่เนี่ยอยากกินไปโลาตลาดเดี๋ยเลาะยังกากินยังกากินเล่นๆได้หน่อยพี่น้องเลยเพือเพื่อนอยากเป็นยังไงเคือเพื่อนไม่ได้เป็นยังนี่เพื่อว่าสีกันฮะพี่น้องอยากกินเนาะขลังบ้าได้นได้ผ้าได้ปีเลย หาหกปีได้พี่น้องเอ้ยเป็นเบาหวานยังใครได้พี่น้องเอ้ยซึมเงิเนคุณแม่ยังว่ากินอาหารก,กินนี่นะพี่น้องซึมเงิเนี่ตะก,กี้นะป๊าดครัมไม่ดีพี่นอมม้องตะกี้นะ <laughs> ยังก็ไม่ได้กินยกเมืม่อยเลยที่วนนันนะี้อ่าซึ่ได้กินตะกี้อยู่กินแต่ก้น้ำห่อนพี่น้องตะกี้ตะกี้น่ตกกนนะต้มแต่ดักไม่จนเบื่อจนเปิดกอไปเศร้าซ้อไม่เคยตะกี้นะหลานหาบาทเดียวหลานหาพี่น้องอืจีเป็นเงินไทยตะกี้ห้ารูหกพันบาทเลยพันบาทพี่น้อง สุดหนึ่ง <cat> <for> ือบไปใหญ่ดีเศร้าพี่น้องเสียคนมากินกับคือเกลี้าพี่น้องมาได้ดีเศร้ายังเหรอกอว่าพี่น้องนันจะถึงตามพราะยาไมันเนาะหกพันบาทซื้อบาทเดียวมากินกับคือเกาหักพออยู่ไปเรื่อยๆพี่น้องอยู่น้ำยากินไปวันๆพอว่าเขากินยาเหมือนกัน พอมันอยู่มันอยู่โตพี่น้องมันวัยวอยู่โตน่าจะซีขึ้นขึ้นขื่นลงลงมันเสียบางทีเพราะว่าเหากินยาควบคุมได้ถ้ากินยานถึออางกันจับไหนไหนได้บ่ได้ไปเตะเบื้งเนตะืองไปเตะตะกี้กไปเตะตะกี้บ่ได้ไปเตะเบื้งอี๋นี่พี่น้องบาร์ซีกะ ไปถากห้าถากตองก็ได้เอาเลยพี่น้องแต่ยังท่านอะไท่า,ทา,ทาความสะอาดพี่น้องนี่เบื้องหนิเน,นี่ยไปเซตไปน้ำหนึ่งพี่น้องเลยมือนีหนิกาอาจชีเป็นมือหนามือในพี่น้องเนาะมือหนินม,นมือนีิม,นมันขำไปแล้ว,ลวมือหนามือในกาสีมาเห็ดนั้นนี่ต่อไปกาณานั่งต่อไปนะเซตไปเรืานาน่อยไปเรื <ไป S 2> <ด>่อยแล้วก็ถึงว่าควบหมกพริกพี่น้องเลยควบเต้นหมกพริกเนี่ยควบเต้นหมกพริกกา หมูแกระผูก็ได้พี่กายนี่กระคุ้มู่พี่น้องได้ปลูกกายังพอได้กินพอได้ปิดได้ขายพี่น้องพอไปซื้อมูอนังก็ได้ชิมหาพันพี่น้องเสมอเนี่ยพริกกะอ่าโอเคนะพี่น้องสนับคลิปนี้บอสีกฤษเกียภาพบรรยากาศได้ซยสามีด้วยพี่น้องเด้อกะขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีวัชพูสุขคนที่ยังบระทีปหมอป้ากันยังเมืองทิพเบาสีเนาะทิพก็ได้กดตกใจนะก็สนับคลิปนี้บอสีกฤษีเกียภาพบรรยากาศด้วยสานีสบายดีพี่น้องขอขอบกันคลิปต่อไปเด้อเอามือแดงเบาสีสี ไล่สดเด้อกัเข้ามา<ด>อ,อาคุอยออกมวนซื่นกันได้พี่น้องประมาณอ่าแปดโมงเนาะประมาณนี้เนาะแปดโมงกลัวๆประมาณนี้ก็เข้ามากิ่นมาส้มํำกันได้พี่น้องสบายดีพี่น้อง